โอเคครับ สวัสดีทุกคนก็ด้วยนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาเปิดกล่องโออิชินะ ที่ผมได้เติมไว้นะ ผมก็เติมไว้แล้วนะครับผม100กว่ากล่องนะครับ ไม่รู้กี่กล่องนะ นี่เดี๋ยวผมให้ดู อันนี้ที่ผม เติมไว้แล้วนะครับผมเดี๋ยว นี่นะครับ ผมเติมไว้แล้วครับ103กล่อง แล้วมันจะมีอยู่ในอันนั้นด้วยนะครับ ในแอปโออิชินะครับ ในแอปโออิชิอะโหลดได้ Play Store หรือ Apple Store นะครับสำหรับ iOS โอเค ก็จะไป เปิดกันเลยนะครับ ไม่อยากรีรอละ โอเคนะครับ นี่ครับ กล่องของผมนะ ที่ผมได้มา โอเค ถือว่าเยอะอยู่นะครับผม รวมๆก็เกือบ200กล่องนะ ผมว่า ดูดิ มีอัน184อัน142นะครับ เปิดเลยแล้วกัน เดี๋ยวลองเปิดดูอันหนึ่งก่อนนะครับว่ามันได้อะไร อ๋อ อันนี้ได้คัมภีร์ทั่วไปนะครับ เหมือนกล่องมันจะล็อกนะครับ อันนี้ก็น่าจะได้คัมภีร์ขั้นสูง โอเค ใช่ครับ ต่อไปก็น่าจะได้ลูกแก้วนะ เหมือนกล่องแบบมันล็อกอยู่แล้วนะครับ แต่กล่องที่มันแบบมี2กล่องแยกกันนะครับ ผมว่าน่าจะได้ skin แน่ๆ โอเค เดี๋ยวผมเปิดหมดเลยนะครับผม ว่าจะได้กี่อันไปดู 1 2 3โห ได้คัมภีร์ทั่วไป830อันเลยนะครับผม ถือว่าเยอะมากๆนะครับ เดี๋ยวมันมีกิจกรรมมาคอยสุ่มนะครับ น่าจะได้ตัวเยอะอยู่ โอเคนะครับ ก็เปิดไปเลยนะครับ เพราะว่าคัมภีร์ขั้นสูงนะครับผม200กว่าอันนะ ถ้าเติมนี่ก็หลายพันอยู่นะครับ ถ้าเติมแบบกว่าจะได้210อันอะหลายพันนะครับ เปิดไป ลูกแก้วแรนะ เอ้ย ลูกแก้วนะครับผม ลูกแก้วไปสุ่มนะ เอาลูกแก้วแร โอ้โห คุ้มนะครับ ถือว่าเยอะนะฮะ ถือว่าเยอะนะครับผม โอเค ผมก็ จะเปิดเลยนะครับ มันได้ skin แน่ๆนะครับ ผมว่า2กล่องเนี่ย มันเหลือแบบ2กล่องนะครับ เปิดไป อยากได้ไบค์นะครับ ขอไบค์เอ้ย ได้ไบค์จริงๆด้วยนะครับผม กล่องแรกเลยนะครับ โอ้โห อันนี้แหละครับผมต้องการที่สุดนะครับ คือ skin ไบค์นะครับ โอเค เปิดกล่องต่อไปเลยนะครับ ผมอยากได้เอเลนดอร์นะครับ ผมไม่มีนะครับผม ตอนนั้นผมไม่ได้เติม pass นะครับ ไม่ได้เติมเวเลอร์ pass นะครับ เปิดไป โอ้โห ได้ skin เทนนะครับผม ก็ถือว่าได้อยู่นะครับ แต่ถ้าได้เอเลนดอร์นี่ผมจะพอได้เล่นนะครับผม โอเค เอ้ย ได้เอเลนดอร์ด้วย เอ้า ผมเปิด เมื่อกี้ผมจำได้ผมเปิดกล่องเดียวนะ เฮ้ย อ๋อ ไอ้กล่องนี้มัน ไอ้นี่หรือเปล่าเนี่ย มันให้4 skin เลยนะครับผมเนี่ย skin ที่ผมมีแล้วนี่มันก็ให้เป็นเพชรนะครับ ดูดิ ไอ้ skin ที่ผมได้ไปก็ไบค์กับเอนโซนะครับ ที่ผมมีแล้วนะครับ อ๋อ มันก็เป็นเพชรออกมาอันนี้ อ๋อ กล่องนี้มันให้4 skin เลยนะครับ ถือว่าดี โอ้โห มีกล่องการันตีแบบนี้ก็ดีนะครับผม เผื่อใครเกลือมากๆ มันจะได้ไม่เป็นงบนะครับ โอเคก็ จบเพียงเท่านี้นะครับผม อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม บ๊ายบายครับ จุ๊บจุ๊บ เดี๋ยวเอาไว้สุ่มนะไอ้ของพวกเนี้ยคลิปหน้า